เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผมเปาโรนะครับผมในช่องสล็อตรีไซเคิลโนหนึ่งนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาจัดอ่าพี่เสืออ้วนเรานะครับผม มาดูกันดิพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับหรือว่า Tiger Fortune นั่นเองนะครับผมมารู้มาทุยมาดูกันวันนี้นะโอเคลิ้นพันกันแล้วมาดูกันวันนี้เสือพี่เสือเราจะจ่ายหรือเปล่านะครับผม โอเคผมมีทุนอ่า ห้าพันหกร้อย บาทนะครับผม มาดูกันดีว่าเสือวันนี้ มันจะจ่ายผมหรือเปล่าครับผมมาแล้วมีทุน ห้าพัน แล้วก็ไป bet ห้าสิบไปเลยครับผมผมจะใช้สูตรเดียวกันกับอ่า Fortune Ox นะครับผมนะมาคลิปนี้ผมจะเล่น Tiger เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะจัด Fortune Ox นะครับผมหรือวัวตัวทองนั่นเองนะฮะมาดูกันว่าเสือ วันนี้จะสู้ Fortune Ox ได้หรือเปล่าแต่ Fortune Ox จะสู้เสือได้หรือเปล่านะครับผมต้องมาดูกันนะฮะโอเคฮะ bet ห้าสิบไปเลยครับผม auto auto ห้าสิบรอบนะตอนแรกผมว่าจะกดสามสิบรอบผมเผลอไปกดห้าสิบรอบนะต้องขออภัยด้วยนะผมเบอร์เบอร์นะช่วงนี้อื้อหือหลอกมาหนึ่งทีครับผมโอเคหลอกมาหนึ่งทีฮะ สวย nice nice อย่างเดียวครับผมไหนหลักกำไร โอ้โห โอเค โอเครู้เรื่องครับผมจ่ายมาจ่ายมาร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตอนนี้เราเอ่อ ขาดทุนนะครับผม โอเคห้าสิบรอบดูดิอั่งเปาจะโยนหรือเปล่าฮะอั่งเปาจะโยนหรือเปล่านะครับผมต้องมาดูกันต้องมาดูกันนะฮะ เฮ้ย nice อย่างเดียวเลย nice อย่างเดียวเลย โอเคตัวแพงมาสามร้อยฮะ ผมต้องแบบ กดสามสิบรอบหรือเปล่าวะมันถึงจะโดด ถึงจะโยนอั่งเปานะ nice nice อย่างเดียวเลย nice ละกำไรอ่ะ โอเค สวยฮะ เหลือสี่สี่รอบแล้วโดดมาแล้วฮะ อั่งเปาโยนมาเป็นส้มนะครับผมนะยังสวยนะถ้ามันจ่ายนะยังสวยนะถ้ามันจ่ายคูณสิบนะฮะก็ยังสวยแหละ ก็ยังสวยแหละอีกตัวเดียวนะผมขอคูณสิบหน่อยได้ไหมเรียบร้อยครับผม ร้อยยี่สิบไอเสือ เสือสาวเสือสาวหรือเสือหนุ่มเนี่ยผมไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้มันเป็นเฮี้ยแล้วแหละครับผมเสือนี่กลายเป็นเฮี้ยแล้วครับผมจ่ายมาแบบนี้ก็เฮี้ยแล้วครับผมอ่าครับผมอัด bet อัด bet หกสิบเพิ่มมาสิบบาทนะครับผมเพิ่มไปสิบบาทนะเราเราก็ไปกดสามสิบรอบนะครับผม โอเคมาดูกันว่าสามสิบ สามสิบรอบกับ bet หกสิบจะมาหรือเปล่าครับผม แต่ก้อนทองยังไม่มาเลยนะฮะ ก้อนทองนี้หายไปนานมากเลยนะ โอเค อืม ไม่มาฮะ รอไปรอไปรอไปเปา โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง bet โอ้โห bet หกสิบคือแบบ หนัก หนักหนักจริง โอ้โห เฮ้ย บางทีก็เกินไปนะจะจ่ายไม่จ่ายเลยครับผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ bet หกสิบนี่ว้าวว้าวกว่า bet ห้าสิบอีกนะ ผมลองมา bet สามสิบหน่อยแล้วกัน bet สามสิบกับสามสิบรอบนะครับผมมาดูกันนี่ มันจะจ่ายโยนอั่งเปาให้เราหรือเปล่าฮะ nice อย่างเดียวเลย nice อย่างเดียว nice nice หลักกำไรน่ะไหนไหนอยู่ไหน โอ้โห โอเค โอเคครับผม ได้อยู่นะได้ขี้อะไรล่ะโอ้ยังไม่ได้ big win เลยนะ เอาตรงนะต้องต้องได้ big win แล้วแหละจังหวะเนี้ย มาขนาดนี้แล้วอะเสือ โยนมาโอ้โหหลอกไปหนึ่งทีครับผม หลอกไปหนึ่งทีฮะโอ้โห ถามจริง ถามจริง โอ้โห ยับยับ ยับยับเรียบร้อยยับยับ ยับยับผมบอกเลยยับยับ อ่า ลด bet มาครับผมลด bet มาเหลือยี่สิบครับผมผมขอ spacebar ค้างแล้วกันนะเผื่อมันมาแบบ spacebar ค้างเนี่ย สูตรเราต้อง spacebar ค้างครับผม กด auto ไปแล้วไม่ได้ก็ spacebar ค้างไปแต่ก็เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจด้วยเหมือนเดิมโอโจด้วย มีค่าเท่าเท่าบีทครับผม ผมก็ไม่เข้าใจนะมีค่าเท่าบีทคืออะไรผมก็พูดไปนั่นแหละครับ <laughs> โอ้โหแต่วันนี้แบบ ยับ ผมบอกเลยยับยับจัดเฮ้ย โอเค โอ เคฮะ โอ เคครับผม ได้ได้ได้นิดนึงได้นิดนึงโอเคมาหกร้อยครับผมสวยฮะ ไม่โดดนะแต่จ่ายคูณสิบคูณสิบข้างนอกนะครับผม ในอย่างเดียวเลยในละกำไรอ่ะในในละกำไรอ่ะ อือหือ บางทีก็ยับไปนะเสือ ยับยับเลยแหละยับยับเลย โอ้โห ยับยับ ยับยับผมบอกเลยจ่ายแบบนี้ก็ยับครับผม ยับยูยี่ จ่ายแบบนี้ก็ยับยับครับผม เรียบร้อยนะเนี่ยผมบอกเลยเรียบร้อยนะเนี่ยเดี๋ยวดิผมอัด bet เมื่อกี้เรา bet ห้าสิบนะ bet ห้าสิบมาแล้วมันโดดมาแต่มัน มันโยนอั่งเปา bet ห้าสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดเราลองไปอีกสักสามสิบรอบครับผม bet ห้าสิบเผื่อมันโยนอีกนะ bet เดิมนะครับผมจ่ายตัวแพงมาสวยฮะสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบยาวๆไปยาวๆไป ยาวๆไปเสือพี่เสือ พี่เสือ พยักร้ายพยักร้ายแห่งโชคลาภก็ฟังชื่อมาหน่อยครับผมพยักร้ายนะฮะ มันร้ายจัดดูตามันดิเจ้าเล่ห์เหลือเกินไอไอเสือเนี่ย ไม่โยนนะครับผม บางทีก็เกินไปนะ บางทีก็เกินไป แย่อย่างเดียวเลยแย่อย่างเดียวเลย นี่ไม่ใช่เกมเสือนะครับผมมันเกมเสียชัดๆผมบอกเลยเกมเสียชัดๆผม จ่ายแบบนี้ก็ยับยับครับผม โอ้โห จ่ายแบบนี้ก็ยับยับฮะ เจ๊งยับยับผมบอกเลยอัดแม่ง bet ร้อยไปเลยฮะ อัด bet ร้อยไปเลย อือหือ ใจใจไปฮะใจใจไป bet ร้อยใจใจไป ใจใจไปสวยครับผม สวยตามท้องเรื่องผมบอกเลยสวยตามท้องเรื่อง ท้องเรื่องมันกำหนดขีดชะตามาให้เราเป็นแบบนี้ครับผมอือหือมา แต่ตัวแพงมาห้าร้อยแล้วผมผมไปเลยฮะสามสิบรอบ bet ร้อยอัด bet ร้อยไปเลยอัดแม่งไปเลย bet ร้อยเนี่ย bet ร้อย bet ร้อยแล้วโดดมา bet ร้อยโอ้โหอย่างนี่แหละของจริง นี่แหละของจริงโอ้โห bet ห้าสิบมึงไม่ไม่โยน bet สามสิบไม่โยน bet ยี่สิบไม่โยนมันชอบโยน bet ร้อยอะดูดิคูณสิบไหมคูณสิบแล้วแหละโอ้โห มันไม่ให้คูณสิบผมอีกแล้วอะ โอ้โหน่าเสียดายอะ คูณสิบไม่ได้อีกแล้วอะ โดดมาสองทีอะอั่งเปามาสองทีเมื่อกี้ก็โอ้โหมาสามพัน โอเค คูณสิบมันให้คูณสิบข้างนอกฮะจ่ายแบบนี้ก็ยับยับแบบผมบอกเลยสวยฮะ big win มาอีกรอบนึงฮะสองพัน สองพันโอ้ bet ร้อยจ่ายดีว่ะ bet หนักนี่จ่ายดีเหลือเกิน bet น้อยๆนี่หายเงียบ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิจัด bet สองร้อยไปเลยดิสามสิบรอบไปฮะสามสิบรอบไปครับผมมาดูดิ bet สองร้อยว่าไง ว่าไงไอ้เจ้าเสืออือหือ nice อย่างเดียวเลย nice โอเคตอนนี้เรามีกำไรแค่เจ็ดร้อยอัด bet สองร้อยไปเลยฮะผม เฮ้ย ดูดิ ตอนนี้เราขาดทุน อือหือ โอเค โอเคเหลือสิบสี่รอบขอสักรอบนะขอสักดอก ขอสักดอกสวยๆฮะ อือหืออือหือ โอเค ยับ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 ผมบอกเลยยับยับ ยับยับ โอ้ bet สองร้อยไม่มาจริงว่ะมันมาแต่ bet ร้อยนะฮะ bet ร้อยเมื่อกี้แบบโดดยับยับ ลองดูดิ bet ร้อย spacebar ค้างครับผมไปเลยฮะ ไปเลย ไปเลยเปาไปเลยตังมึงอะไปไหนก็ไม่รู้ฮะตอนนี้ตังผมอะหายไปแล้วครับผม หายไปเรียบร้อยครับผมไหลยาวๆยับยับจ่ายยับยับจ่ายแบบนี้ก็ยับดิครับผมยับยูยี่ยับยูยี่ไปอีกสามสิบรอบไปอีกสามสิบรอบดูดิ bet ร้อย bet ร้อยสามสิบรอบเมื่อกี้น่าเสียดายมากเลยอ่ะมันโดดมาแล้วให้ให้เฮ้ย คูณสิบมาอีกว่ะโอ้โหดู bet ร้อยฮะ สามพัน โอ้โห bet ร้อยนี่เอาเรื่องนะ ยัดแม่ง bet หนักๆ bet ร้อยฮะแต่ bet สองร้อยนี่ไม่มานะ bet สองร้อยไม่มาพอยัด bet ร้อยเนี่ย มาดีเกิน bet ร้อยเนี่ยอยากให้มันโดดอีกอะโดดแล้วจ่ายคูณสิบมา เมื่อกี้มันก็ให้ตัวแพงอยู่นะตัวถุงเงินนะแต่ว่ามันไม่ได้คูณสิบอะครับผมมันไม่เต็มแผงนะ น่าเสียดายว่ะ สวย โอเค bet ร้อยนี่มาดีเหลือเกินว่ะ bet ร้อยนี่มาดีเหลือเกิน ตอนนี้ขอ ขอทุนคืนก่อนนะ ขอทุนคืนจะได้ไหม อืม สวยโดดมาแล้วฮะ โอ้โห นี่ bet ร้อยฮะ bet ร้อยนี่มันมาแบบยับยับอะ bet ร้อยอะมายับยับ bet ห้าสิบ bet สองร้อยไม่มานะ คูณสิบไหม โอ้โห ไม่คูณสิบแล้ว โดดมาไม่คูณสิบเลยอะ มันก็ยับดิ ถ้าจ่ายแบบนี้มันก็ยับดิ เฮ้ย โอ้โห ไหนดิ bet สองร้อยไม่มาใช่ปะ ยัด bet สี่ร้อยฮะ ผมบอกเลย ยัดแม่ง bet สี่ร้อย bet สี่ร้อยยัดไป ยัดไป bet สี่ร้อยมาดิ สักตัว สวยๆ ขอสักตัวสวยๆ เสือ เสือ โอเคครับผม อย่า อืมสักดอก สักดอก ผมบอกเลย อย่าโลภมาก อย่าโลภมากเป็นที่หนึ่ง อย่าโลภมากเป็นที่หนึ่ง ผมบอกเลยยับยับหมื่นสองน้องๆโอ้โหกรุณาลดเสียงเลยจ่ายแบบนี้ก็ยับยับ จ่ายแบบนี้ก็ยับยับ ผมบอกเลย โอ้โห the comeback ผมบอกเลย the comeback โอ้โห the comeback นี่แหละครับผม the comeback ของจริงครับผมหมื่นสองยัดเป็นสี่ร้อยจ่ายดอกเดียวรู้เรื่องครับผม จ่ายแบบนี้ก็ยับยับ โอเคกำไร มีกำไรเฉยเลย หวานเจี๊ยบ ผมบอกเลยหวานเจี๊ยบครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผมทุกคนทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ see you bye ทุกคน ยับยับจ่ายแบบนี้ก็ยับยับครับผม